เฮ้ยอันนี้แม่งใครใส่มาว่าไอ้กระทงอันเนี้ยแม่งใส่มาบาทเดียวไอ้เหี้ยไม่มีใจทำบุญเลยควาย แม่ง
เกินนะ โอ้โคตรสวย
ผมฝากเอาไว้เฉย
การน้องชายไป
มาแล้ว
สวัสดีพี่หลง
ประธานมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆนี่ไงกระทงพี่ภูมิ
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน โทษทีมามืด
เพิ่งตื่น
พี่หลงครับสนใจเป็นเด็กเก็บกระทงกับผมเปล่า
ผมไม่ได้เล่นเลยนะวันนี้
เด็กเก็บกระทง
ไม่ได้เล่นเนี่ย
เฮ้ยผมไม่อยู่
จุดพูดเลย
ปลดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเว้ย
ไม่มันแบนอีกพี่แบนตอนเช้าอีกไม่ทันได้เข้าเลย เฮ้ยใครจุดแล้ววะ
พี่หลงครับ พี่เย็นใส่ตังลงไปเยอะ
จุดลงไปวะ
เองลอยไปเอานะ
ๆใส่ตังลงไปเยอะ
ทองลงไปด้วยป่ะครับพี่หลง
ใส่ใจได้แค่มองครับ
พี่หลงใส่ทองลงไปเปล่าจะได้ว่ายลงไป
ใส่ใจได้แต่มองแต่มองได้ทั้งป่า
ๆเนี่ยมันเก็บกระทงได้นะแค่เดินไปชนอ่ะ
พี่หลง
เนี่ยได้ตังค์เพิ่มเยอะ
ไม่ได้ลอยคนด้วย
ตัว
ไอ้กระทงชุดนี้ดีวะ
กระทงพี่หลงแล้วไอ้แม็กรอเลยไอ้แม็กรอ
กระทงชุดนี้ดีแม่ง
ไอ้แม็กรอเลย
ลงน้ำแล้วแม่ง
แม็กโดนพูด
เทียนไม่ดับด้วย
แหลกแหลก
ถ้าเกิดเจอของพี่ภูมิเมื่อไหร่นะ
อายุยืนยาว
มีเมียน้อยเยอะ
อย่าใครตาย
ขอให้นายก70อัพ
ใช่แล้ว
ขอเลือกใหม่วะ
เฮ้ยไอ้ได้เห็นด้วย เรียบร้อย
เดี๋ยวร้อน
เราเห็นด้วยนะ
ๆเฮ้ยอันนี้กระทงแม็กอย่าเก็บตังค์
ขอให้นายกออกจากประเทศครับ
แม็กใส่ลงไปเกือบหมดตัว
ขอให้ยุบสภาครับ
ฮัลโหลว่าไง
พี่หลงเร็วๆแม็กรอเก็บอยู่
เกิน
ฮัลโหล
ขอให้ ปาปีนาครับ
ปาปี
ออกจากโลกนี้ครับ
ไม่กระทงที่หลงจะลอยวะเนี่ย
นี่ไงลอยแล้ว
ทำไมกูเห็นคนอื่นของมันเห็นกระทงคนอื่นไม่ลอยแต่ถ้าเห็นกระทงตัวเองอะจะเห็นกระทงตัวเองลอย
ใช่เหรอพี่ผมเห็นกระทงเต็มสายเลย
ไม่ว่าจะขายดีหมอหม้อแปลงเกรดเออ่ะหายากนะตอนนี้ไม่มีเลย
ฮ่าลอยแห้งกูได้
อย่าเลยอย่าเลย
ว่ากูซื้อโคมมานะ
ไอ้แม็กเป็นเด็กเก็บกระทง
ทำมันพรุ่งนี้อ่ำแบบแบบ ไอ้น้องมันจะเอาหม้อแปลงเกรดเอไปขายกันวะ
มึงเลิกเป็นหมอนแล้วล่ะแม็ก
ใช่
เอาแหละ
เป็นเด็กเก็บกระทง
ห้ามไว้
แม็กเปลี่ยนอาชีพใหม่
ไอ้เย็นโคมมึงดีเนาะลอยในน้
ทงมันดีอ่ะ
ไฟไม่ดับด้วย
ำโคมลอยในน้
ผมไม่ขึ้น
แม่ทำไมพูดเยอะจังวะ
โคมลอย
โคมพี่หลงแม่งวาร์ปว่ะ
โลแกน
What?
เฮ้ยผม
ไปห้ามน้องห้ามขายหม้อแปลงเกรดเอเด้อ
ไอ้เหี้ยมัน
ปล่อยมัน
โอ้โหมันลอย
ผมไม่ใช่มันฟ้าแล้ว
ไม่ได้อะไม่เท่เลย
มันน้อย
วาร์ปทุกคนเลยโคมอ่ะ
มันหิวตังค์ก็ปล่อยมันไป มันถามราคามันจะขายหรือมันจะซื้อ
มันขาย
ผมว่ามันจะซื้อมากกว่า
อืม
หน้าตามันไม่น่าซื้อไม่น่าขายหรอก
อืม
เล่นกับมันไป เฮ้ยอะไรวะ
เวลาว่างมาเล่นกับพระเจ้า
กระทงใหม่อีกแล้ว
สุดท้ายเวลาไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้นเลย
อันนี้เราให้บอกว่าเลิกติด
มีแต่จะพาเราไปพบกับ
เริ่มติดหมี
ลอยให้พี่หลงมีเมียน้อยเยอะๆอายุยืนยาว
โอเค อันนี้น่าสนใจ
รอให้มีเมียเยอะ
เออเยอะๆด้วย
มีเมีย10 อัพ
ไอ้แม็ก
โอ้สิบห้า
ให้แม็กมันไปกับกระทงอะ
พูดน้อยลงพูดเลย
กูไม่เชื่อ
มึงก็พูดใหม่
บา
เดี๋ยวมึงก็พูดใหม่พรุ่งนี้
พี่หลงเป็นไง
วันนี้มึงก็ไม่หยุด
ตามผม เป็นไงมันตอนเล่นผมก็เห็นไหม
ไม่จำ
ใครเปิดอะไรวะหน้าฮัลโหล
เออมึงทำตามกู
เออแล้ว
แก๊งเตอร์
ต่อครับ
นายกใช้ RPG เหรอ
พี่หลงยิงโพหน่อยเพ่ยิงโพหน่อย
ปืนปลอม
หรือว่ากระสุนมันด้านเหมือนข้างล่างหึอุ้ยโทษทีพี่พูดความจริง
ใจเย็นใจเย็น
ทุกวันนี้นี่ใช้ไบอาก้าเพื่อปลุกเท่านั้นนะปลุกแทบยังไม่ตื่น
ไม่ถึงว่าทำไมถึงเรารู้เรื่องเขาอ่ะ
เออพอดีผมเป็นหมอครับ
โอ้โหนึกว่าอยู่เค้กกัน
คือพอดีว่า
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมัน
โอ้ย
เจอเรื่องแค่บ้าน ชัดๆเลย
เทศกาลมีของให้หรือเปล่า
เดี๋ยวก็ได้ลูกปืนแทนอ่ะ
มีลูกปืนแจก
ทำให้เอคุณว่ามึงคนแรกเลยชอบลูกปืนอะ
อ่ะ หัวโคมวะ
หน้ากากใหม่หน้ากากใหม่เขาเรียกว่าหน้ากากใหม่
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
อะไร
หิวให้หน่อยหมอ
โอ้โห
กระทืบคน
เหี้ย
อ๋อ
อะไร
เดี๋ยวรถ
ชื่ออะไรครับ
เมื่อกี้ครับ
หลบหน่อยหลบหน่อย
นั่นน่ะ
ไหน
เสื้อเขียวอ่ะเสื้อเขียวอ่ะ
เฮ้ยลอยกระทงกันมาก่อน
เร็ว
เดี๋ยวกู
อยู่แก๊งอะไร
เดี๋ยวมันจะกระทืบคน
สู สูตรน้ำเงินใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซื้อมาแค่นี้ลอยแค่นี้
รุ่นใหญ่นะไอแม็ก
เร็วๆจะกระทืบคนจะกระทืบสูตรด
เอาเฮ้ยใจเย็นนะ
ำเปิดเลยแค่นั้นแหละมึงห้าวเหรอ
อันนี้ลอยกันยัง
ลอยแล้วลอยลอยเรียบร้อยแล้ว
ยัง ให้เหลือลอยอังคารเหลือลอยอังคารในเปาเหลือลอยอังคารในเปา
ชอบชอบ
เอออะไรเปล่าเชย
ไอเปาไอเปาหายไปไหน
ไอเปาไอเปาลอยอังคารในเปาเสร็จขอไอโกต่อ
กูแจกแล้วมึงเอาไป
ไอ โกก็
แจกกันเนาะมึงมาแป๊บ
ไม่อย่ารอลอยอังคารของไอเปาเสร็จปุ๊บก็ใจโกไอโกเสร็จปุ๊บก็ลามทั้งแก๊งชุดดำ
เอมาเมาของเอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
จะรอดไปเนี่ย
ลอยกระทงกันแล้วเขาเชิญน้องแก้วออกมาลำบงไอ้เหี้ยร้องเพลงเขาปะ
ไม่รับ
กระทงกูจะลำเข้าที่หน้ามึงไอ้สัส
เฮ้ยใจเย็นนะ
โอ้โห
ไม่คือกูเป็นนักมวยแค่นั้นแหละ
ได้แล้วอ่ะ
จะตามไปถ่ายครับ
มึงไปแบ่งคนอื่นด้วย
ผมต่อยทุกไฟ
ขอพรก่อนนะ
ผู้ใดนี่
ผมชื่อ
เออขอพร
มังกี้รอลิงกัง
ให้พี่ได้ลูก
อันนี้
มีความสุข
ฉายานักมวยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอให้มีเมียน้อยเยอะ
ขอสถิติการชนะ
นานนาน
เรียกอะไรอะ
ให้คนอื่นดิ
สถิติการชนะแพ้น็อก
ชนะ
9 ครั้งเฮ้ยอย่าปากดีครับ
คน คนใส่วงแหวน
ผม
สูทดำ
ใส่แค่4ไฟต์เพราะผมเจ็บหัว
จังหวะนี้แหละพี่
ผมแพ้น็อก9 ครั้ง
เรียกอะไรครับ
9 ครั้งแล้วผม
คุณตำรวจมานี่ครับคุณตำรวจ
เลขไอ้สมุ
ตำรวจมานี่เลย
เฮ้ยสุดยอดจริงอันนี้อ่อนให้คู่ต่อสู้ใช่ไหมที่เสมอเนี่ย
อ่ะครับไม่ไหวมันต่อยผมหมัดเดียวร่วงตลอดผมเอาตรงแต่ผมเป็นนักมวยจริง แต่ผมเกิดมาผมก็ถือนวมออกมาจากท้องแม่ ผมถือนวมออกมาจากท้องแม่เสร็จปุ๊บผมถือกระสอบทรายออกมาจากท้องพ่อ
โอ้โหโหดเกินโหดเกินโหดเกิน
ฮะออกมาจากท้องพ่อเลยเหรอ
คือเอามาจากท้องพ่อเอาท้องป่องท้องป่องใช่ครับคือว่าท้อง
สับสนลำดับการเกิดแม่งชิบหาย
ไม่ไง
เฮ้ยเฮ้ยปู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 
แขนซ้ายเขาถือนวมออกมาจากท้องแม่แขนขวาก็ถือกระสอบทรายออกมาจากท้องพ่อ
ออกมาไม่ก็คือออกมาจากแม่ครึ่งหนึ่งออกมาจากพ่อครึ่งหนึ่งแล้วมาประกอบกันเนี่ย
ไม่แล้วผมก็จะไม่แล้วผมก็ใช้ขา
ไม่แขนซ้ายถือไก่แดงไม่ใช่เหรอ
รอดอชิป
เหรอดอ
ไม่รู้ แขนขวาผมถือซอยจุออกมา จากท้องพ่อ
เอาไฟโจก็อีก
แล้วก็ถือเขียงจากออกมาจากท้องแม่ แล้วถือเนื้อออกมาจากท้องตัวเอง
มีใครได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เอกูรู้ว่ามึงอยากเอ่ยไหมเอ
เอาตรงนะต่อข้างขวากูถือนวมข้างซ้ายกูถือกระสอบทราย
พี่หลง
ตีนข้างขวากูเกี่ยวสนามออกมาเยอะ
กิจกรรม
ข้ามแม็กใช่ปะ
แจกตังค์5,000
กูเฟี้ยวปะมึงว่ากูเฟี้ยวไหมให้เปา
ก็มันเกินไปดีเขาไปอยู่กูซิเวอร์
ไม่
เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะพี่
กูถึงเปาซิเวอร์นาโนพัสใช่ใช่
ธนพัฒน์ก็มา
นั่นพัส
ใช่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูเรียกดาวไงกูเรียกหมดกูเรียกหมดเรียกรวมเขาเรียกว่าเรียกรวม
เรียกรวมคน
อะไรวะกูบอกเรียกรวมอยู่กูต่อยอยู่ไปไปไปเริ่มฉุน
มึงดูดินายกจนจัดต้องไปหาเก็บกระทงแล้วมึง
โอ้นายกจอนจัด
โคตรแรง
เหลือ5 บาท
โอ้โหพี่ได้นมไปกลมยัง
ขอให้ไฟไหม้บ้านนายก
ต้องเต็มเฟรม
นายกคนไหนวะล่ะ
เออนายกคนไหนมึงบอกดิ
นายกซิว
ไม่ใช่ผมไม่ใช่นายก
รองนายก
ผมไม่ใช่รองนายก
เขาเป็นผอหมอไอ้โง่
เฮ้ยอันนี้แม่งใครใส่มาว่าไอ้กระทงอันเนี้ยแม่งใส่มาบาทเดียวเองไอ้เหี้ยไม่มีใจทำบุญเลยควายแม่ง
เกินนะเกินนะ
เขาเก็บกันไปหมดแล้วไงมึงเลยหาไม่เจอ
เออมันเหลือไง
กูลงไปช้าเหรอ
กูได้มาประมาณ3-4 หมื่นแล้วแหละเก็บไว้ทำไม
แม่งเร็วกว่าที่
เก็บตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
กูดูทรงแล้วตัวน่าจะเหลืองไปแล้วตัวน่าจะซีดแล้วนะ
โดนไปน้ำ
น่าจะเหมือนขึ้นอืดนะปกติอยู่เฉยๆก็ขึ้นอืดอยู่แล้วขึ้นอืด
เร็วมากนะ
อันนี้ถูกอันนี้ถูก
เกินไปนะบางที
อยากเตะปากคนชื่อมังกี้
อยากโดนเสียงปาก
พี่ซิวพี่ซิวมีที่ซ่อมรถเปล่า
ชื่ออ้วนไอเวน
อ้าว
อ้วนตุตะอ้วนตุตะ
สาระเลวมากนะ
อ้วนตุตะอ้วนตุตะ บอกอ้วนตุตะ
ตุตะตุตุ
เว้ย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 หมออ้วนมันล้อหมออ้วนตุตาหมอ
ไม่โดนตีนสักทีคงไม่ดีขึ้นเลย
หมออ้วนเขาล้อหมอยอหมอ
อุ้ยผิดคน
โอ้ย
ใครเก็บกระทงแย่งกูใครแย่งกระทงกู
ผมเองผมเอง
แทงนี่แหละแย่งกระทงกู
ตายตาย
ไม่ตายเอ้าตายเหรอ
เอาเรียบร้อย
อ้าวนายกเสียชีวิต
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับมีข่าวแย่งกระทงกันแทงกันในน้ำ
ใครตายใครตาย
ใครฆ่าปลากู
นายกขึ้นอืดนายกขึ้นอืด
ว่าเออแน่
ใครฆ่าปลากู
ข่าวหน้าหนึ่งแย่งกระทงกัน
ข่าวหน้าหนึ่งแย่งนายกแย่งกระทงกับมังกี้นะครับโดนแทงตายครับผม
เมื่อกี้แทงตายข่าวหน้าหนึ่งเดี๋ยวจะมี
นายกไม่ฟื้นนายกไม่ฟื้น
ลงน้ำมันเยอะละอีกกูลงไปแทงเป็นปลาฉลามดีกว่า
บาดเจ็บสาหัสครับผม
ไม่ตายเดี๋ยวกูว่าสักพักดูทรงแล้วตอนนึงกูเห็นแล้วกูเป็นปลาฉลามมันอยู่มา
เจอกระทงด้วยแหละเต็มเลย
ไม่กระทงอยากโดนกระทืบ
ไอ้สโมกเพิ่มไปแล้ววะ
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
ของขึ้นหรือเปล่า
ว่ากูเห็นนั่งเล่นอีโมเป็นชั่วโมงแล้วแหละ
ไม่มีอะไรทำเลย
แล้วทำไมโคมมันไม่เคลื่อนที่วะข้างบนอะ
มันเป็นพ็อปครับ
เรียบร้อยกูหนีก่อน
เขาเดินเห็น
มีตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ลอย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แตกหนึ่ง
เฮ้ยคุณตำรวจ
แตกหนึ่ง
เรียบร้อยอีกศพ
เรียบร้อย
อันนี้เขาแยกกระทงกี่บาท
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เขาแยกมูลค่าไปเท่าไหร่ครับ
อ้าวไฟฟ้าตำรวจเลย
อาหารปลา
ศพหาย
เขาโดนปลาฉลามกินครับคุณตำรวจคนนี้
วางเลยวางเลย
ต้องยิงปลาฉลามด้วยในปลาฉลามอยู่ไหน
ปืนอัดลมจะยิงปลาฉลามได้เหรอพี่เจมส์
โอ้ยปากดีไอ้เหี้ยหมอเหี้ยนี่ปากดี
เอ้ยเราผมบอกเมื่อกี้เราผมบอกโดนปลาฉลามกินเป็นไงบ้างครับขอความรู้สึกหน่อย
ไอ้แม็ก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 มานี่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 
ว่าไงวัยรุ่น
ดุไหมปลาฉลามตอนนั้นอะ
ดูอยู่นะสองทีไปเลยนะ
อะไรเนี่ย
เอ้ยพี่หมากล้องผมพังพี่ลงน้ำ
ไอ้แม็กมานี่ไอ้แม็ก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 ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มีอะไรจะบอก
แล้วครับ
เอได้สิวะ
ไง
ไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวก็มามั้ง
เปิดก่อนได้เปรียบ
เมื่อกี้ทำอะไรผม
ดูฉลามผมกินกัดตายเลย
เปิด story กันเลยไหมหมอ vs ตำรวจอ่ะ
เอาดิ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 
ไอ้ช้ามเขาให้ลอยกระทงไม่ให้ลอยคน
ไอ้เหี้ยกับตาย
โอ้มึงดูคนมีปีกเลย
เหี้ยกับตาย
มึงเขาให้ลอยกระทงมึงไปลอยคนทำไม
โทษทีนึกว่ากระทงเลยลงไปทั้งตัว
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนฉลามกัดโดนฉลามกัดโดนฉลามกัด
ทุกคนมองเห็นกันไหม
ฉลามฉลาม
เห็นอะไรครับเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
เห็นฉลามยัง
เขี้ยวฉลามมันคมด้วยเขี้ยวฉลามมันคมด้วย
นี่ฉลาม
ไม่ดูฉลามกลับดูไม่ดูคนด้านหลังเลย
ฉลามเอาดิ
เลือดเต็มเสื้อ
เลือดไหลเลยเอ้ย
ไม่ไหลแค่เลือดไส้ก็ไหลอะดูทรง
เฮ้ยอยากเล่นรู้อยากเล่นรู้
ทำไร
จับไป
เอ้าด้าน
เอลองไปดิเอลองลงไปดิ
นี่ฉลาม
นี่ไงลง
ไม่กูลงไม่ได้เดี๋ยว
ฉลาม
โอ้ย
นั่นไงกูว่าแล้วขอบอลตาย
เฮ้ยกูเป็นม้ากูลงน้ำไม่ได้เฮ้ย
ได้ต้องลงได้ดิ
ฉลามอยู่ไหน
เพื่อเอ้าเพื่อพันหนึ่งกูซื้อผู้มาเพื่อ
จุดพลุตอนกลางวันนะ
ฉลามไปแล้ว
ฉลามสายเราฉลาม
แม่งขอเกมใหญ่แบบฟรี
กูทำเพื่ออะไร
จุดพลุตอนกลางวันเฉย
ของทำมาหากินน่ะ
เร็วเร็วขอฟรีๆขอฟรี
นึกว่าผิดแต่แรกกูนึกว่า
อะไรของทำมาหากิน
ซื้อผู้คนไหนที่เลย
ไม่ได้หรอกของทำมาหากิน
ฉลามมาแล้ว
ไม่มีตังก็ไปกดสิ
ว่า
เข็มใหญ่แลกกับปืน
ได้
ปืนอัดลม